โอเค หลังจากที่ผมอยู่โรงพยาบาลมาแสนสาหัส ผมก็จะมาเล่น Line Ranger หลังจากที่ผมเล่นไปแล้วสักพักหนึ่ง ใน Wi-Fi ที่แสนกาก ที่นั่น โอเค ก็ดูของผมนะ อ่าอย่าค้าง โอเค นี่ ไอพวกนี้ทีม B ก็เนี่ย ก็ตามที่เห็นนั่นนะ ก็ เอาตัวกากมาปั๊มเวลเผื่อมันจะเก่งขึ้น <laughs> แล้วทีมหลักผมก็เป็นทีม A เดี๋ยวจะอัพจิวให้เต็ม แต่ก่อนอื่นต้องไปหาจิวมาก่อน
เขาขนน้ำกลับมาเอาน้ำไปเก็บก่อนได้ไหม
ดัน ด่านไหนมีจิวจะเล่นให้หมด ด่านพิเศษ
ขนน้ำกลับมาเลยนะ
โอเค มันปลดล็อกแบบรูปแบบทีมละ เดี๋ยวเราจะทั่วโลก <gasps> คลิกผิด จะสู้ได้เหรอเนี่ย super master อยากจะร้อง สู้ไม่ไหวนอเวลน้อยๆ การต่อสู้ สู้ใครยังไม่รู้เลย จะไหวไหมเนี่ย อ้อ ใครถึกกว่า มันถึกกว่า มันระดับไหนเนี่ย แพ้ราบคาบเลย ไม่ไหว เลิกดีกว่า การต่อสู้ไม่รู้จบ ห้องวิจัยทะเลทรายนะ ลองดู จะไหวไหมเนี่ย ด่านก็ยิ่งยากอยู่ จิวเนี่ยต้องเอาเป็นจิวนี้ให้ได้ จิวเทพรักษ์สายฟ้า ของแซมบี้ที่โคตรๆ จิวตายนี่คือทีมเอาไม่อยู่นะ รู้ไหมเนี่ยจิวตายคือทีมเอาไม่อยู่ โอเคน่าจะเอาอยู่แล้วถ้ากินนารีออกมาทันนะ เจ็ดร้อยห้าสิบเร็ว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 นี่จบ จบเกมแน่ กินนารีออกมาแล้ว จบเกมนะ ครั้งอะ อืม เออ ไอ อันนี้ฐานผมก็ยังอัพไม่เต็มนะ ขี้เกียจอัพ จบ จบแน่ อย่างนี้ ไอพวกนั้นมันลูกกระจอก ไอพวกนี้ส่งคิวโจไว้นะด่านใกล้เนี่ยยิ่งชอบเลยไอพวกนี้มันจะออกมาช้า ด่านไกลนี่ออกมาโคตรเยอะเลย สู้แทบไม่ไหวแน่ นี่เตะท้ายขวาซ้าย ไอตัวที่หัวเนาะไอกินนารีอ่ะตี ตีสเปซส่วนไอ้นี่ก็ ไอ้น่ะนักเวทก็ตีโคตรแรงเลยพลังสี่หมื่นหรือสามหมื่นนี่แหละ ถ้าอัพเต็มนะ แต่ตอนนี้อัพยังไม่เต็ม ดึบดึบดึบ เน็ตนี่โคตรกาหัก อยากได้จิวอ่ะ ผมหาก่อนดิจิวอยู่ในด่านไหนมั่ง จิวเจ้าอยู่ไหน อ้าวเล่นไปแล้ว จิว เล่นเท่าไหร่ difficult สอง จิว ลอง ลองดู เผื่อจะไหว แต่ถ้าจะไหวต้อง ของเนี่ย ต้องมาบาน ถึงจะชนะ ไอ้พวกนี้ยื้อว่ะ อ๋อมาแล้ว เอาชิชิออก เจ็ดร้อยห้าสิบไอ้นี่ออกไม่ไหวกินนารีตัวเดียวไม่ไหวอะ สวยแล้ว ชิชิก็ไม่น่าไหวนะน่ะ เอาให้เต็มเลยมา ทีเดียวเลย ชิชิยังตายช่วย หลับ ตีไม่ขึ้นเลยอะ มันตีขึ้นได้ไงวะเนี่ย เฮ้ย ตีไม่ขึ้นเลยนะน่ะ มันตีทีเดียวขึ้นอะ เนี่ยไอตัวหมวกอะมันตีทีเดียวขึ้นอะเสียของไหมเนี่ย ตายเลย อย่าไปหวังอะไรมาก นี่เดี๋ยวเราจะไปด่านนี้ นี่หัวกะโหลก จะเอาตัวอะไร น่าจะเอาน้ำยา เสียของเปล่าเลย เออน่าจะไหวอยู่นะ ในระดับนี้ต้องไหวอะล่ะ เออตัวใหม่โอ้โห ไอตัวนั้นตีขึ้นเลยอะ ไอตัวยิงอะ แล้วตีแรง โอ้ตัวไหนตีวะเนี่ย เฮ้ยเอาตัวตีขึ้นมาดีวะ เฮ้ยตัวตีขึ้นอะตัวตีขึ้นของเราก็มีนะ โอ้โหปลากระดูกมาอย่างนี้ก็หลับสิ เปลี่ยนทีม ตายแพ้ ไม่ไหว ก็ตีแรงเกินตีทีเดียวขึ้นมาสามหลอดอะ โคตรอนาถ โอ้ย มีด่านไหนง่ายๆมั่งไหม กลับบ้านก่อน ไม่ไหว ห้องวิจัยมันกากเกินไป เราส่งจิวไปแท้ง จิวเราก็ไม่ได้เก่งอะไรนักหนานะแต่ช่วยยื้อไว้ก็พอ จิวเอ้ยจิว ยื้อไว้ไหวไหมจิว รอชิชิมานะจิวจิวชิชิมาแล้วจิวแกรอดแล้ว ชิชิ ชิชิไม่ได้ช่วยเลย แค่ถึกไว้เฉยๆอย่ากินนารีเนี่ยช่วย ช่วยขั้นอนาถด้วย อย่าตัวสีทองเอาไว้หมดตอนเนี้ย ไม่ไหวแล้วสู้ไม่ไหวแล้วทีม มา ดันขึ้นแล้ว กินนารีมาเขาเนี่ยดันขึ้นละ นี่ตัว burst damage เนี่ยไอตัวสีใส่หมวกน่ะ ใส่เมล burst damage โคตรแรง เดี๋ยวจะเอาตัวสีทองไปอย่างเดียว มันก็ชนะหรอก เดี๋ยวจะเปลี่ยนทีมหน่อยแล้วก็เอานี่ออกไปแทน แล้วก็ไอตัวกากนี่ออกไปใช่ ฮะ ฮะ โอเคตอนนี้ก็เวลสามสองแล้วเป็นอะไรที่ดีงาม ไซมอน เหมือนมอนหรือเปล่า โดราเอมอนอะ มุกแปลกอีกแล้ว เอาเลย เป็นด่านไหนก็ไม่ยอมผ่าน อยากได้ถุงมือแต่เงินไม่มี เดี๋ยวถ้าบางวันก็จะไม่เล่นเกมเศรษฐีนะที่ว่างนิดนึง ส่งจิวออกไปแทง เอาชิชิออกไปแทงต่อ รอชิชิออกไปแทง ชิชิแทง เจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ดร้อยห้าสิบ ไฮ อัดคลิปอยู่อย่าเพิ่งมายุ่งได้ไหม โอเค burst damage อื้อหือ damage โคตรแรงเลย burst damage เนี่ย
ช่วยล้างจานหน่อยดิ
อืออืออือ burst damage แรง กินนารีเอามาตัว burst damage แรงวะล่ะ โอเคแมวเหมียวมา เก้าร้อยบาท burst damage เจ็ดร้อยห้าสิบ burst damage ต่อ กินนารี ห้าร้อยสี่สิบคราวนี้ก็ burst damage ของล้วนอะดูดิ ของวะล่ะ ทองเกินไปก็ไม่ดี <laughs> ตัวสีทอง ผมสีทองอะไรสีทองหมดยกเว้นดอกบัวที่ปาไปกับลูกช้างแล้วก็ เออไอตัวข้างหลังเนี่ยทองหมดเลย ไอ้นี่บอกไม่ได้ออกมาเลย พายุทอร์นาโดคามาโตไปดิบจุบจุบจุบ ไอ้นี่บอกจะตีแตกเดียวเชียว ด่านนี้ยังใช้จิวหลายตัวล่ะ ดูจากท่าทาง ต้องใช้สองตัวเลยอ่ะ เฮ้ยยะ ร้อยแปดสิบ คราวนี้ก็อัพ ไม่น่าไหวอะ ดูไหวไม่รู้ เดี๋ยวส่งตัว burst damage ไปก่อนนะ ห้าร้อยสี่สิบ burst damage เลย burst damage ดียะไกล burst คนเดียวน่าจะไหวอยู่ เต็มแล้ว ส่งตัวไปแทง มาแล้ว นะ ไอแมวเหมียวนี่ก็แทงอยู่นะ ไอตัวสีเหลืองนักเวทอะ เนี่ยคราวนี้ชิชิมากินนารีมาคราวนี้จบ มา ดักป้อมขนาดไหนก็เหอะ จัดมาเหอะ ไปไหวอะ บอสขนาดไหนก็เหอะ จัดมาชิชิกูแทง ยิงปับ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  เก้าร้อยบาทเร็วๆเอาเจ้าชิชิไปแทง ตุ่ม ป้อมอ่ะไม่สมควรเอามานะในเกมนะ ยิง damage แทบไม่ขึ้นอ่ะ กินนารี ศึก ศึกสีทอง ประชาสีชมพู อันนี้บอกว่าไม่ให้กูขยับเลย มีตัวเทพเท่านั้นที่อยู่รอดได้ นั่นก็คือไอ้สามตัวนี้แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็อยู่ทีมนี้ เก้าร้อยบาทบอกไป เปลี่ยนทีม ไอ้จิวเนี่ยก็อยู่ได้นะเพราะมาแทงดี ลองอัพจิวให้เต็มเด็กแปลงร่างเป็นขั้นสูงสุดอะ แทงไงก็แทงไหวอะ ก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะอัดดีหรือไม่ดีไอเกมเนี้ย ก็เดี๋ยวพอสิบสี่นาทีก็จะตัดนะ ตัดดีกว่า